บอยพบกับพิราบขาว ถ้าพร้อมแล้วก็สามสองหนึ่งไป มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเนี่ย มาอีกแล้ว ขึ้นเวทีเลยใครจะจับขึ้นเวทีเลย อ่าใครจะจับการน้ำฟ้ามาขึ้นเวทีเลย
อ่าสนามที่สองคู่เมื่อกี้สกอร์เท่าไหร่ครับ GDB GDB กับยังสิงอาเจยังสิงเท่าไหร่ครับ
โอเค อ่ะ เจยังซิง
สี่ประตูต่อหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ไอวิดีโอพี่หน่อย
อ่ะผมจะเรียกการนั่งฟ้าตั้งแต่ทีมแรกนะครับ ผีโขนอะคาเดมี่ครับ
อีกทีมหนึ่งผีโขนใช่ไหมครับ
อุลต้า
อุลต้านะ
สว่างแดนดินครับ
โซดาครับน้องโซดาน้องโซดาอุลต้าจากบึงกาฬนะครับ
อ่ะขอไว้นิดนึงครับเพราะว่าผมผมเรียกไปสองรอบแล้ว
โซดาอุลต้าบึงกาฬครับ
ผีโขนอุลต้า สว่างแดนดินครับมายังครับอนุบาลบ้านม่วง
มาแล้วเหลือทีมเดียว
บ้านนาสินนวลนะมาแล้วขอบคุณมากครับ
มาแล้วนี่เสื้อเหลืองอ่อยเลย
แล้วก็เจยังซิงมาแล้ว
สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยสวัสดีครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับเจยังซิง
ชื่ออะไร
ขอบคุณสำหรับคำตอบที่ชัดเจน
หนูอันนี้ หนูชื่ออะไรลูก
ฟอสครับ
ชื่อนะ
ฟอสครับ
เฮ้ย
พ่อชื่ออะไรลูก
สตีครับ
พ่อเจ
โอเคนะ
แม่ลูก
ไม่ออกครับ
อ้าวโดนล้อแล้วแหละอย่างเงี้ยโดนแล้วโดนแล้ว
อ่า เรียบร้อยสิ
เรียบร้อยแล้วพี่รู้แล้วนะคันนี้
อ่าเอ๊ะต้องถามอย่างนี้ไง
ครับ
อ่า
ทีมอะไร โอเคถ่ายวิดีโอไว้อ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสลับตำแหน่งก่อน ผีโขนมาคนแรก ผีโขนมาที่มาผีโขนอยู่ไหนผีโขนมาที่หัวก่อน อุลต้าอุลต้าคนที่สองลุกมา
อ่ะถ่ายวิดีโอไว้นะครับเพื่อความ
สว่างแดนดินคนที่สาม อนุบาลบ้านม่วงสี่ บ้านนาสีนวลห้าและก็ตามด้วยเจยังซิงคนสุดท้ายลูกโอเคไม่เป็นไร
โอเค
รอบแรกเราจะลำดับก่อน ไม่มีผล
ซูมก็ได้ซูมก็ได้เออถอยถอยไปไกลแล้วก็ซูมเข้ามา
อ่าสูบมาเลย นะครับ
เดี๋ยวมันบังกล้องถ่ายทอดสดโอเค
เรา
นะครับ คำถามก็คือทำไมถึงต้องจับการ์ดนางฟ้า
อ่า
จริงๆเราไม่อยากจับนะ เมื่อวานเนี่ยเราไม่มีการ์ดนางฟ้าเราพยายามจะเอาออกนะครับแต่ถ้าเราเอาออกนะครับ
ใช่ ครับผม ครับ
เด็กทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจะได้แข่งขันน้อยลง
ครับผม
นะครับแข่งขันน้อยลงซึ่งก็แปลว่าเราต้องแบ่งทีมสายละสามทีมนะครับแต่ละทีมจะได้แข่งแค่สองแมตช์นะครับเราจึงแบ่งสายเป็นสี่ทีม
อ่า ครับผม ใช่
เพื่อให้เด็กๆได้เล่นมากขึ้นนะครับตัวสำรองอะไรเราให้ส่งโควต้าสิบห้าคนเนาะจะได้เล่นมากขึ้น
ใน ในในสนามแข่งได้เลยนะครับ
อ่า นะครับแล้วก็
อ่ะ
การจับฉลากนะครับมันก็ยุติธรรมที่สุดเหมือนที่พี่เปเล่พูดเมื่อกี้นะครับสิ่งที่ท่านจะได้รับ นะครับเท่ากันทุกทีมนะครับที่ท่านมาแข่งใน Thailand Junior X L P ครั้งนี้คือความยุติธรรมนะครับโอ้ผมชอบมากคำนี้
ครับผม
นะครับ โอเคในกล่องนี้จะมีลำดับ หนึ่งถึงหก นะครับยังไม่มีใครรู้นะว่าจะเข้ารอบหรือตกรอบแค่จัดอันดับนะครับจัดอันดับว่าใครจะได้จับก่อน
ใช่ อ่า ครับผมคนแรกเลยนี่ที่ทีมแรกที่ตกรอบ
อ่ะ ทีมแรกที่ตกรอบอ่ะอันนี้จับก่อนได้เลย
ไป ไล่ไปเลยครับ
เอาลูกหนึ่งนะอย่าเอาไปหกลูกนะ โอเค จับเลย
ลงเลยแล้วทีเนี้ยใครได้เลขหนึ่งมายืนหัวแทน
เลย อ่าฟังดีๆนะมีเสียงอะไรหรือเปล่า บังไหม ไอตัวเล็กถ้าบังมาฝั่งนี้ก็ได้เออ ยืนคนเดียวก็พอแล้วอ้าวตัวเล็กน้องเจ น้องเจ อ่ะเปิดให้น้องเจด้วย
น้องน้องน้องฟอสน้องฟอส
เปิดเลย ใครได้เบอร์หนึ่งมายืนหัวแถวเลย มา ใส่ให้หน่อย บีบครับบีบก็ออกแล้วใครได้เบอร์หนึ่ง
เออ ไม่ต้องเขย่ากระดาษเท้ากันเหมือนกันหมด ไม่มีเราไม่มีใครทำตำหนิ อีกอย่างหนึ่งเราไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวทั้งหกทีมใดๆทั้งสิ้น
อ่า
อ่า อ่ะ ทีนี้ ทีนี้
หน่วยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่แล้วนี่อาจารย์กับน้องหญิงแล้ว
อ่ะทีนี้
เปิดพร้อมกัน
ถ้าใครเข้ารอบไประดับหนึ่งและสองยกมือสูงๆบอกชื่อทีมพี่มา
เปิดพร้อมกันเริ่ม
เฮดังๆด้วย
น่าเจ็ดแล้ว
เฮ้ย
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 เฮ้ยเจยกเจยกมือไปมั่วปะเนี่ย
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ทีมอะไร บ้านม่วงเข้ารอบ ฉลากหนึ่งเป็นบ้านม่วง
ฉลากที่สอง
สว่างแดนดิน
โอ้โหเจ้าที่ดีจริงๆ
บ้านม่วงฉลากหนึ่งใช่ไหม สว่างแดนสว่างแดนดินฉลากสองโอเค เท่ากับว่าอาจสามารถจะเจอกับบ้านม่วง แล้ว GDB จะเจอกับสว่างแดนดินครับ
โอ้ย สว่างแดนดินบอกเจอของหนักเลย จี ดี
ฉะนั้นบ้านม่วงไปเตรียมตัวแข่งขันในคู่ต่อไป แล้วก็สว่างแดนดิน กับ GDB เตรียมตัวแข่งขันในคู่ต่อไป เอา สาบานเกิลเสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่งเล่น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 จ้า
และเมื่อกี้ตกใจอย่างหนึ่งไม่ใช่อะไรนะ
อะไรฮะ
เจ้าจอร์จยกมือเฉยฮะ
ตกใจไปกัน
นึกว่าเขารอบอ่ะ เห็นเห็นพี่ยกเจ้าจอร์จยกเฉยเลยโอ้
เล่นเขาตกใจเหมือนกัน
โอ้
นึกว่านึกว่าเอาอีกแล้ว
เฮแล้วนึกว่ามาตัวนำโชคมาแล้ว หนึ่งต่อหนึ่งแล้วสนามหนึ่งครับส่วนสนามสองนั้น ไม่มีนางฟ้าแล้วตกก็คือตกเลยนะรอบนี้
ไม่มี รอบนี้ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับผู้แพ้แต่เมื่อกี้ไอ้พวกสว่างแดนดินดีใจอะไรวะ อะไรนะอเล็กเตรียมอุดมมาเหรอ มีบ้านม่วงครับเจอกับ อาจสามารถแล้วก็สว่างแดนดินกับ GDB ครับผมอเล็ก บักอเล็ก โอ้ดีครับบอลบอยบอลเบยไม่เอากันแล้ว เอออันเดี๋ยวครับพักไม่เป็นไรตามระเบียบ
เหนือก็พักถ้าเขาไม่รักก็พอเออ
เออ อ่าเว้ยขยับเอาเครื่องมาดูกันสอตักมาดีครับสำหรับนกคูกแล้วเรียบ เรียบเรียบ ขยับออกไปเป็นสองประตูต่อหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับ
มาเจอตีเสมอแป๊บเดียวเอาคืนแล้วน้องผู้พิฆาตครับผีตลอกน้อยครับเอาละครับ
โอ้นี่ครับก็ขอแสดงความเสียใจกับ ทุกๆทีมงานที่ไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายครับยังไงก็จะอย่าถ้ายังไม่กลับก็มาดู เกมการแข่งขันที่เหลือกันต่อนะครับแต่ถ้าเดินทางกลับบ้านยังไงก็ขอเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพอย่างปลอดภัยทุกๆท่านนะครับ โอ้นี่บอกกันแล้วว่าเนี่ยทีมงานฝ่ายจัดพยายามค้นฟ้าคว้าดาวทีมงานถือถ้วยถือป้ายกันแล้ว อ่าเลยขึ้นมาของโพนยางคำจังหวะนี้ของพวกเขาปิดกระชากลากเข้าซ้ายพับตรงตัว
ปัญหาคือถ้าราคาเดิมเจ็ดหมื่นอ่ะเขาสู้ไม่ไหวไงแล้วรวมค่าคิดค่าอยู่รวมอะไรต่างๆแล้วแสนเดียวแสน
ยกมาดูกันต่อครับมาดีครับสำหรับนกฮูกกับโพนแล้วก็โพนยางคำนกฮูกมากับของดีจากโคนแล้วก็โคนจะนะโอ้ลูกนี้ก็ยังไม่ได้อาละเว้ยขึ้นมาใหม่ครับโพนแล้วก็โพนยางคำแล้วลูกนี้ยังไง ฟาวโอเค ใจเย็นๆรอ สักครู่ให้อาจารย์ได้ พิจารณาสักครู่ครับ โอ้ดีครับขอบคุณมาก ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาในสนามที่หนึ่งนะครับโพนยางคำสู้ๆโพนยางคำจตุรเทพอะคาเดมี่สู้ๆครับจากคุณพงเพชรมีจิตใสคุณออยธนสันบอกว่านกฮูกสู้ๆครับคุณชัยพลศรีงอกบอกว่าสนุกแน่คู่นี้ครับนกฮูก นาจารศึกษา วี เอส จตุรเทพครับคุณชนทิชาบอกว่าสู้ๆครับจตุรเทพโพนยางคำ คุณชพูครับบอกว่าสู้ๆครับโพนยางคำครับคุณชนทิชามหัดบอกว่าสู้ๆครับลูกๆจตุรเทพทำได้ อาสีเสื้อคล้ายกันเกินถามว่าสีเสื้อคล้ายกันไหมท่านใดไลฟ์สดอาจจะมองคล้ายๆกัน
อ่าแต่ในสนามนะ
อ่า
ชัดเจน
ครับผมคุณ วิภาดาเชียร์อยู่นะครับโพนยางคำจตุรเทพอะคาเดมี่ครับ โอ้และดูครับโพนยางคำหรือว่าจตุรเทพอะคาเดมี่ซ้ายของพวกเขายกมาให้จังหวะนี้ได้พลิกหรือเปล่าแล้วกองหน้าของโพนยางคำบิดเข้าซ้ายแล้วเรียบร้อยไอ้เสา
สามไส้
ไอ้เสา
อาโช
ไอ้เสา
ยังไง
อย่าไปเลย
สุดหล่อโอ้ย
อ้าวจ้าจ้าเฮ้ยเหลือจะเชื่อ ไอ้สองหลาเข้าขาเราหลังเฉย อ่าเราตักกันไปกันสำหรับทั้งคู่ครับ
หนึ่งสองหนึ่งกันทั้งคู่ครับพี่เจ้า แล้วมาตรงนี้อ้าวใจบอลยังไม่ดีเท่าไหร่ต้องแก้ไขครับสำหรับทั้งคู่ครับ แถบตรงกลางได้แล้วมาที่กัปตันทีมใจเรื่อยๆมารอริมเส้นมาให้ทางด้านนี้เรามาที่เจผีหลอกน้อยผีหลอกน้อยได้บอลได้ซ้ำด้วยซ้ายแล้วก็ไปไปผ่านทางด้านของโพลยางคำฮะ
โอ้ดีครับก็ ยังไม่ได้ประตูที่สามครับมาสำหรับทีมงานของนกคู่ครับ โอ้ดีครับสนามสองสกอร์เท่าไหร่ยังไม่ได้ใจครับสำหรับพี่รับข่าว
ยังไม่มีเสียงเฮเสียงฮาครับสนามสองฮะ
ยังยัง
หรือมีแล้วยังไม่แน่ใจฮะ
พี่รับข่าวกับโกลเด้นบอย ยังไม่มีครับสมันเกอร์เสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ โอ้วันนี้ยังไม่มีจุดโทษนะพี่เบเล่นะ
ยังฮะ
ยังยังไม่เห็น
ต้องบอกเลยว่าวันนี้นี่ความเข้มข้นยังไม่ค่อยมากมายเท่าไหร่นะครับในรอบนี้
อืมเมื่อวานนี้บอกจุดโทษหลายคู่เลยสำหรับน้องๆ อ่าไว้โพนยางคำก็อย่าไปย่ออย่าไปท้ออย่าไปถอยครับมาขึ้นมาใหม่ครับสำหรับโพนยางคำขึ้นมาจากวันนี้ของพวกเขาครับมาแข่งโป๊กแข่งเป๊กแล้วเร็วกว่าติดเครื่องมาแล้วแงนเงี้ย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 พับพับพับอ้าวออกหลังอีกแล้ว
ครับจดมาเห็นกับตา จดมาใจมาเจ็บครับโอ้ย
โอ้นี่ถ้าเปลี่ยนจ่อจ่อลูกนี้เป็นประตูป่าเนี่ยขยับไปแล้วสามต่อสอง
โอ้ย โอ้ ยเอาละครับสองครั้งสองขาของพลยังคำไม่ได้ครับพี่ครับ
โอ้ดีครับบอลมันอยู่ในรอบน็อกเอาท์ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับผู้แพ้แม่อาจจะ มีจังหวะที่อาจจะต้องเกรงกันแล้ว
โอ้โห นี่แหละครับใครที่เด็ดขาดกว่าคนนั้นก็คือผู้ที่จะชนะครับ
นี่ครับใครมีสมาธิกว่าใครนิ่งกว่าก็จะผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายไปครับ
ผมบอกว่าทำเกมได้ดีกับพลยังคำสักครู่ที่ผ่านมาครับแต่ว่ายังจบไม่ได้เรามาเป็นทางด้านของนกฮูกพิฆาต
อ่าแล้วเว้ยชนกันมาจังหวะนี้ครับเสียบอลให้โพลแล้วก็โพลยางคำอ่าแล้วว่าติดเครื่องมาแล้วริมเส้นฝั่งซ้ายของพวกเขาแหละช้ากันไปครับโดนสกัดทิ้งออกข้างไปครับ โอ้ดีครับโพลยางคำอ่าแล้วเว้ยในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกของพวกเขาจะเอาประตูตีเสมอได้หรือไม่ครับทุ่มยกขยับมาจังหวะนี้ทีมงานของนกฮูกและบรรลัยแล้วตัวจีตัวตึงมาแล้วครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าขาวแล้วจี้เข้าหาวิ่งแซงชิบโหแล้วลูกนี้ยังไงครับไหลต่อไหลเล่นกันต่อไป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 แล้วก็พับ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 เรียบยังอยู่
ยังอยู่มาระเบียบแก้ไขได้เอาละขวาตรงนี้ก็ฝาก่อนแล้ว
ป้า โอเค
ชัดเจนนะ
ชัดเจนราเชนชอบ
เออ เออนี่นะถูกต้องนะ
เอามาแล้วก็ขยับกระบาสำหรับตัวนี้ครับเปิดขึ้นมาดูกันต่อนกแล้วก็นกฮูกนกฮูกแล้วก็อ่าแล้วว่าผลจากคำผลจากคำติดเครื่องมาแล้วพับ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 ยังอยู่ใส่ขวาที่เอาเลยปิดเข้าซ้ายดึงเข้ามาของนกกระดานนกฮูกได้ตีได้ทีขี่แพ้ไล่แล้วยังไงไอ้หนุ่มหน้ามนกับประทีมของนกฮูกของดีจากคอแล้วก็ขอนแก่นนะ
เอาละขอแก้กับสกลนครนะครับแบบนี้จะไว้ลายที่ไหนครับใครจะไว้ลายผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายต่อไปแล้วมายิงแย่งกันตรงนี้ก็โอ้ย
ออกข้างไปอะ
โอ้โหเลยบอกเพื่อนเลยไหมแล้วก็
แล้วก็
หมด
เว้ย
ล่า
ในครึ่งแรกครับนกฮูกออกนำพลคำอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ
เอาละครับพักกันสักครู่เดียวครับสนามสองผลเป็นแบบไหนอย่างไรครับพี่ครับ
โอ้สมัครเกินเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์
โอ้ย
คู่ต่อไปครับอาจสามารถกับบ้านม่วงอะคาเดมี่ครับเตรียมตัว GDB กับสว่างแดนดินครับเตรียมตัว
คู่ต่อไปเตรียมพร้อมเลยนะครับคู่ต่อไปครับ
ครับผมเพื่อไม่ให้เสียนาฬิกา
เวลา
เวลาเหมือนกันแหละเป็นนาฬิกาไว้ดูเวลา
เออ เออมีแค่นาฬิกาไม่มีเวลาก็เหมือนเดิมฮะ
ครับผม
เหมือนกับมีแค่เน็ตแต่ไม่ตอบแชทก็เหมือนเดิมฮะ โอ้ยพี่สิงห์ครับฟิตเหลือเกินนะ <laughs>
อ่ะดูต่อในครึ่งเวลาหลังครับ
โอ้ย
ก็เดี๋ยวจบจากคู่ต่อไปคงจะต้องพักกันสักครู่หนึ่งนะพี่เบเล่
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงสี่ทีมสุดท้ายแล้ว
รับรอง อ่าเพราะว่าต้องพักให้คู่ที่แข่งสุดท้ายนั้นได้พักสักยี่สิบนาที เดี๋ยวช่วงนั้นเราก็จะได้กินข้าวกินปลากันสักหน่อยนึงฮะ
ครับผม
ผู้ปกครองนะฮะ ถ้าท่านมีแกงคงแกงเห็ดแล้วอยากให้พวกเราชิมก็ยินดีนะฮะ
กลัวจะหมด
บางบางท่านเกรงนะว่าพวกเราจะไม่กล้ากินแกงเห็ดไม่กล้ากินส้มตำไม่กล้ากินอาหารอีสานนะครับ
กลัวจะหมดแล้วสิ
อยากเอามาให้พวกเราอยู่แต่ไม่กล้ากลัวว่าพวกเราไม่กินอ่า
กินกินหมดอ่ะตอนนี้
เออครับ
อ่าเราไปขยับมาดูกันในเกมการแข่งขันต่อครับสำหรับจังหวะนี้ครับทีมงานของนกฮูกอาแล้วกระชากมาเข้าริมเส้นฝั่งขวาแล้วปั่นลูกนี้ออกหลังไปครับ
จบไปได้ตัวนี้ยังบวกสกอร์ที่สามไม่ได้ครับยังเป็นโอกาสของทางพลยางคำที่จะมีโอกาสที่จะตีเสมอครับและต้องบอกว่านกฮูกพิฆาตนั้นมาเป็นชุดมาเป็นระลอกแบบนี้โอกาสที่จะเพิ่มประตูที่สามก็มีเช่นเดียวกันครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวมาดูครับมาการแก้เกมของพลยางคำครับมาให้เซนแบ็กตอนสุดท้ายครับเตะจุดพลุยาวๆขึ้นมาในแดนหน้าแล้วมาดูกันต่อครับสำหรับนี่ครับ พยายามจะทิ้งยาวให้ผู้เล่นหมายเลขเก้าของพลยางคำได้สปีดเข้ามาช่วยครับแล้วก็ต้องเคลียร์ออกข้างไปก่อนครับ
เป็นลูกทุ่มละ บังบังจะพลิกได้ไหมเอาแล้วพลิกมาได้แล้วพาเลี้ยงจี้ติดเส้นมาล้อเข้าในแล้วซัดด้วยซ้ายลูกเดียวเฮ้ย
ยังอยู่
ไปยังเสด็จไปรับบอลได้ครับผู้รักษาประตูของนกฮูกพิฆาตนะ
ดีครับเห็นตัวเล็กๆแบบนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วเรื่องความเหนียวครับเพราะว่าไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เช้าแล้ว
เออเมื่อวานนี้ด้วยฮะตื่นเต้นจะได้มาสกลนะ
อ่าแล้วขยับมาดูกันต่อครับนี่ครับนกฮูกวิ่งเข้ามาขวาลูกนี้บอลมันใส่ซ้ายแล้วก็ยังอยู่
เอาละครับผู้รักษาประตูเปิดยาวขึ้นมาโต้กลับฉับพลันมาบ้างแล้วเอาบอลได้สวยทางด้านของผู้เล่นหมายเลขเก้าของโพยางคำติดเครื่องมาระจาแม่จ๋าทางด้านของโพยางคำสุดท้ายก็เคลียร์ออกได้ข้างมาครับ
อ่าแล้วเว้ยบอลจะไม่ออกครับยังอยู่ครับในการของบอลของโพนแล้วก็โพนยางคำมาเขียนลูกนี้หลุดออกข้างไปกันทั้งคู่ครับ โอ้แต่ผู้สินบอกว่าจังหวะสุดท้ายไปโดนโพนยางคำครับออกข้างไปครับ ทุ่มขยับมาครับนกฮูก อืมดีกระกระชากลากเข้ามาเอาแล้วไปเสียบอลให้โพนยางคำโพนยางคำเก็บตกแล้วไปได้บอลอยู่ครับนกฮูกแล้วไอ้หนุ่มหน้ามนจี้เข้าหาแล้วขวาลูกนี้พับพับพับเลือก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 โอ้
โอ้โหหนีไปแล้วไปสามต่อ หนึ่งฮะ
โอ้นี่ครับไอ้ดุมหน้ามนคนขอนแก่นครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดของพวกเขาครับส่งให้นกฮูกออกนำไปแล้วจ้าสามประตูต่อหนึ่งฮะ
โอ้ขนพลผีตลอกน้อยครับนกคู่พิฆาตฮะ โอ้
โอ้นี่ครับต้องชมความรวดความเร็วครับสำหรับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดนะครับส่วนบล็อกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยครับ อู้แล้วเอาแล้วยังอยู่อู้นี่เป็นดีเหลือเกินครับเอาไอ้ตำรวจนอกเครื่องแบบยังไงเดี๋ยวมาตรวจด้วยตัวนี้
เฮ้ย
เอาแล้ว พี่
เอาแล้ว
พี่ราบขาว
แล้วสองทีมนี้จะไปเจอกันไหมครับพี่จ๊ะ
ในคู่ดีครับ
ในรอบรองนี่เป็นยังไงฮะอ่านสายหน่อยฮะ
คู่ชนะระหว่างพลยางคำกับนกคู่ไปพบคู่ชนะระหว่างอาจสามารถกับบ้านม่วง
อ๋อ
Goldenboy กับพี่ราบขาวพบคู่ชนะระหว่าง GDB กับสว่างแดนดินครับ
โอ้ มาดูว่าพินิหารการนางฟ้าว่าจะทำได้ดีแค่ไหนครับกับสองทีมที่ผ่านเข้ารอบไปด้วยการนางฟ้าครับ
อ่าเรายังมีโอกาสอยู่กันสำหรับพลยังคำ อู้ดีครับตกคู่แล้วไม่ผ่านการเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายกับหมกเคลียร์ไม่ดีเข้าทางของสี่ของนกคูกและเปิดไปฉลับเข้าทางของพลยังคำอ่าแล้วจะได้สวนสวนขึ้นมาทางขวาลูกนี้อ่าแล้วฉีกฉีกฉีกแล้ว ลูกนี้เอาแล้วสองศูนย์เลยพีราบขาว
โอ้ยทางสนามสองไปสองศูนย์แล้วส่วนสนามที่หนึ่งนั้นเกือบที่จะไล่มาเป็นสองต่อสามแล้วแต่ว่าผู้รักษาประตูจะคว้าไว้ได้ก่อนครับเอาแล้วทางด้านของโพลยางคำได้บอลที่ผู้เล่นหมายเลขเก้าพาแต่หนีมาก็ยังไม่ผ่านตัวที่ซ้อนอยู่ฮะ เรามาดูว่าส่งผู้เล่นที่มีความสูงใหญ่มาอยู่ในแนวหน้านะครับในแนวหน้าสำหรับทางด้านของโพยางคำครับแล้วก็อาศัยการวางบอลจะเอาขึ้นมาแบบนี้เอาแล้วเก็บบอลได้มาทางด้านของผู้เล่นหมายเลขเก้าครับทางด้านกัปตันทีมของโพยางคำพาหนีไปทางด้านขวาแล้วแต่หนีมาเปิดกลับเข้ามาตรงนี้ก็ออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมครับ
โอ้ โอ้ดีกับสไตล์แมนยูแล้วครับแหมนี่ครับรัดบนไฮลุนกับอะไรนะเซซี่
อ่า
งานเรายืนคู่หน้าครับตอนนี้พลยังคำครับ เอาไว้ดูประตูที่สองครับสำหรับพลยังคำหนึ่งลูกจะได้หรือเปล่าจังหวะนี้แล้วเป้าแล้วปุ่งฉลับยังอยู่สำหรับพลยังคำบอลยังไม่ออกครับกระชากลากเข้าไปแล้วขวาเสาแรกเอาเรียบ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 
เอาแล้วครับพนักงานกัปตันทีมจากโพยางคำผู้เล่นหมายเลขเก้าครับสร้างประตูให้ทีมไล่มาเป็นสองต่อสามครับ
เอาละการแก้เกมของพลยังคำครับแม่ได้ผลแล้วก็สำหรับนี่ครับยืนคู่หน้าเลยครับสำหรับรัฐบุญไฮลุนแล้วก็เซเซีย
นี่เลยครับหอคอยคู่ของโพยางคำได้ผลครับ เอาแล้วมาดูว่าคนพลพิงจะหลอกน้อยจะแก้เกมแบบไหนฮะ
โอ้ดีครับบอลมันยังไม่ห่างแล้ว
เอา
เอาแล้วผู้ยังอยู่ อ่าแล้วสำหรับตีเก็บเก็บตกจบไปจบได้ไปได้ขวาของพวกเขาแล้วก็ออกรับไปครับ โอ้ดีก็ต้องเร่งต้องรีบพลยังคำพลยังคำผู้สาประตูต้องรีบเอาบอลมาตั้งให้เซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายคือมาเตะสายยาวๆขึ้นมาเดี๋ยวมาดูครับหน้าคู่ของพวกเขาจะเอาประตูที่สามได้หรือไม่อะ
วางยาวมาให้ที่กัปตันทีมบอลลงได้สวยเลยครับจับบอล first touch ได้ดีเหลือเกินครับกลับมาที่บริเวณหมายเลขแปดแล้ววางยาวๆยกลูกนี้มาก็ติดอยู่ที่ทางด้านของนกฮูกพิฆาตและพลยังคำยกมาให้กับหมายเลขสิบเก้าแหม่เข้าบอลไม่ถึงบอลตกกลางสนามเก็บ rebound ได้ทางด้านของพลยางคำให้ไปที่กัปตันทีมหมายเลขเก้าทางขวาพาหนีพาล็อกแล้วมีกัปตันทีมของนกฮูกครับมาเคลียร์ทิ้งก็ข้างไป
อ่าเราจะเป็นประตูเข้ามาครับสำหรับพลยังคำครับบริเวณทางริมเส้นฝั่งขวาจะเอาประตูตีเสมอในช่วงสุดท้ายเกมการแข่งขันในคู่นี้ได้หรือไม่คู่ต่อไปครับมารอได้เลยครับ คู่ต่อไปมาเข้าแถวรอนะครับคู่ต่อไปมาเข้าแถวรอได้เลยครับ โอ้แล้ว แล้วในสามสองหนึ่งประตูต่อสองไล่มาแล้วครับสำหรับนี่ครับ
โกลเด้นบอยฮะ
โอ้แล้วสนามที่หนึ่งยังไงฮะ อ่ะคู่ต่อไปครับคู่ต่อไป คู่ต่อไปมารอครับมารอ สนามที่หนึ่งอาสามารถกับ
บ้านม่วง
ครับบ้านม่วงครับ GDB กับสว่างแดนดินสนามสองครับเรียนเชิญครับ โอ้และในสนามที่สองอาแล้วเว้ยประตูประตูดีของพวกเขาจะได้ไม่ได้โกลเด้นบอยกระชากมาซ้ายของพวกเขาแล้วปิดจะคืนจะได้หรือไม่ได้สนามที่หนึ่งก็ยังอยู่
ระบอลมายังได้เก็บได้ที่ทางด้านของนกฮูกพิฆาตผ่าหนีมาแล้วอาแล้วตัดบอลได้ตรงนี้ก็
เดี๋ยวให้อาจารย์ได้อธิบายก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งไปเถียง เออเถียงก็เหลืองด่าก็แดงไว้ ไอ้ทำอย่างบอลประชาชนโอเพ่นเลย เออมันเถียงก็เหลืองด่าก็แดงนะนี่เด็กๆก็ไม่ไม่ไม่เถียงหรอก น้องๆวันนี้ก็น่ารักทุกคนนะทุกทีม อ่าตัว อ่าเราไว้ขวาลูกตีปั่นมาเอาแล้วยังอยู่เอาจากสวนโพจะคำโพจะคำจังหวะนี้ได้พลิกแล้วก็ไม่ได้ครับเข้าทางของนกฮูกหลบหนึ่งแหวกสองหลบสามหลบสี่หลบสุดท้ายแล้วเรียบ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 ร้อย
แล้วบอกเลยว่า ตัวยังขับไปนอนได้แล้วโอ้โห
ต้องชมเลยครับมาหลบหนึ่งหลบสองหลบสามแล้วตามด้วยซ้ายเรียบร้อย
ไอ้กับตันทีมของทางนกฮูกพิฆาตฮะร้ายกาจเหลือเกินฮะ
ด่า อ่าเลยยังไงครับแม่ดีครับเดี๋ยวใจเย็นไอ้หนูพฤติกรรม ใจเย็นๆมันมีไลฟ์สดด้วยครับสิ่งไหนที่ไม่ดี ฝากไว้ด้วยนะน้องๆนะ
แสดงออกมาเลยฮะจะได้เป็นการประจานตัวเองฮะ เอามาดูตรงนี้กันต่อฮะเอาเคลียร์ทิ้งเอาได้ฮะ
อ่าแล้วทุ่งขึ้นมาสวัสดีครับแบบพี่เราไปได้สวยครับนกฮูกนกฮูกเอาแล้วไม่ผ่านโพยางคำโพยางคำยังไงสายของพวกเขามาแล้วครับมาแล้วเอาแล้วเปิดไปแม่ไปเสียหลักซะก่อน โอ้ยังอยู่กับโพยางคำโพยางคำทางขวาโอ้เลยพยายามไปเล่นเองครับแม่ไปฝืนเล่นครับ
แล้วเก็บบอลในหลังได้ครับเป็นสาดยาวขึ้นมาอีกครั้งให้กับทีมลูกนี้ก็แรงเกินไปครับ
สามารถกับบ้านม่วงนะครับเต็มตัวนะครับสนามที่หนึ่งนะ อาสามารถกับบ้านม่วงสนามหนึ่งนะลูก GDB กับสว่างดินแดนสนามสองนะครับดูให้ดีฟังให้ดีนะ อ่าเราเปิดขึ้นมาแล้ว แล้วสามทีเอ้าแล้วยังไงหาบอลไม่เจอหาบอลไม่เจอแล้วตัวตั้งทีเรียบ
เรียบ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 
เอาไว้สามต่อสี่สามต่อสี่สามต่อสี่ของ คนยาคำ
เอาแล้วครับโอ้ยลูกเดียวเท่านั้นเอาแต่สู้ก็สู้ได้นะพี่นะ
โอ้ อยู่ที่ใจครับแหมอาเลยสนามที่สองยังไงอะ
ต้องบอกว่าใจเท่านั้นการันตีครับ
โอ้น่าจะเป็นพี่ราบครับขยับออกไปเป็นสามต่อหนึ่ง
แล้วโพยาคำหวางยาวมารุยก็มาถึงผู้รักษาประตูของพี่ราบขาวครับแล้วเจ้าตัวเล็กตัวนี้ได้บอกเลยว่าเก่าพอสมควรแล้วนี่นะฮะ
อืม
โอ้โหมันไม่ธรรมดาครับตัวเล็กของผู้รักษาประตูของพี่ราบขาวฮะ
อ่าเลยอ่าผมฝากด้วยทั้งสองสนามนะครับถ้าทดเจ็บยังไงเท่าไหร่แจ้งให้ผมที นะครับ สนามสองและสนามหนึ่งถ้ามันมีเรื่องทดเจ็บยังไงแจ้งผมทีนะครับ อ่าเอาแล้วขยับเอาแล้วไปเล่นเข้าทางของนกฮูกมาแล้วความเร็วของเขาอู้ดีกับสปีดเก้าสิบเก้าแล้วพับพับพับไปที่มุมธงจะร้อนขาไม่ได้เอาแล้วโพยางคำโพยางคำหวดมาจากวันนี้ก็ยังติดของนกฮูกได้บิดได้โยกได้ไหลมาแล้วขวาแล้ว
เลือก ร้อย
โอ้ยห้าต่อสามเลยครับ เอาแล้วลูกนี้ก็ไม่ต้องกรอบ
โอ้โหต้องบอกว่าสู้ก็ได้สุดใจจริงๆสำหรับทั้งสองทีมนะ ต้องชื่นชมเลยครับ น้องๆทั้งสองทีม
โอ้แล้วสนามที่สอง
หมดเวลาแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยว เล่นใหม่ โอ้แล้วนกฮูกห้าต่อสามเลยทีนี้ครับ แล้วก็